เอาประเด็นไหนบ้าง
ครับว่าจะถามเรื่องปิดด่าน จะถามเรื่องปิดด่านว่านายกทำเพื่อตัวเองไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้มีโอกาสปิดได้ตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่ยอมปิด
คือตลอดระยะเวลาเนี่ย ตั้งแต่ พรรคเพื่อไทยในฐานะการเป็นแกนนำรัฐบาล ตั้งแต่การเลือกตั้งปี 66 มาเอานับเท่านี้ก่อนเนี่ย ความจริงถอยหลังกันไปก็มีมากกว่านั้น เราไม่ได้เห็นซึ่งความพยายาม ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีคนก่อนถึงนายกรัฐมนตรีคุณอุ๊งอิ๊ง ได้ให้ความสนใจ ในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์กระบวนการฟอกเงิน หรือมาตรการ นะครับการปิดด่าน ในแต่ละเรื่องราว แต่ว่าผลจากคลิปหลุด นะครับจากการสนทนา ที่คุณอุ๊งอิ๊งว่าเธอไม่ผิด และประเทศก็ไม่ได้เสียอะไรนั่นเนี่ย ความเป็นจริงนั้นประเทศได้เสียหาย แต่มันมีข้อดีประการหนึ่งก็คือว่า เราได้เปรียบเทียบว่าก่อนที่คลิปจะหลุดนั้น นะครับความเอาใจใส่ ในเรื่องความเสียหายของคนไทยที่ถูกหลอกลวง เธอไม่ได้ให้ความสนใจเลย แต่เมื่อคลิปหลุดเธอก็กลายเป็นคนละคน นะครับมีความแอคทีฟดูเสมือนว่าเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แล้ว ใครก็อ่านออก นะครับว่า ถ้ายังดีกันอยู่ ไม่มีเรื่องคลิปหลุดนั้น เธอก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ได้ทำอะไร วันนี้สถานการณ์ของบ้านเมืองนั้น แน่นอนที่สุดนั้น สิ่งที่เรายังไม่เห็นคือการตอบโต้ใดๆออกจากปากของคุณทักษิณ มีเพียงแค่ นะครับแหล่งข่าว คนไปพบ การรายงานข่าว เพราะผมก็ยังมีความเชื่อในฐานะที่ รู้จักดี ทั้งฝั่งกัมพูชาและฝั่งไทย ว่ามันมีอะไรซุกซ่อน ของปัญหาที่แท้จริง นะครับก่อนการพิพาทกันในเรื่องนี้ เพราะว่านี้นะครับ จากการสนทนาวันที่ 15 ต่อ 16 นั้น แม้ว่าทาง นายกรัฐมนตรีหลีกเลี่ยงไม่ประชุมสภาความมั่นคง คือผมนี่โดนทางสมเด็จฮุนเซนนี่ฟาดก่อน แล้วก็คุณอุ๊งอิ๊งหลังจากนั้นผมก็ต้องติดตามเรื่องราว ว่านี้นะครับว่า อะไร นะครับที่มันซุกซ่อนที่เป็นสาเหตุของข้อเท็จจริง และที่สิ่งที่เห็นว่าคุณทักษิณควรเอาออกมาพูดได้แล้ว เรื่องอื่นก็พูดได้ทุกเรื่องเนี่ย แต่เรื่องนี้เนี่ยนะครับหลังจากสัมภาษณ์ครั้งเดียว เรื่องเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามตะกร้อโนแมนแลนด์ แล้วก็หายวับไปกับตา นะครับแม้พยายามจะมีข่าวปล่อยกันว่า โกรธคุณอุ๊งอิ๊งเพราะว่าไปพูดกับสมเด็จฮุนเซน โดยไม่มีการปรึกษาหารือ ซึ่งก็เป็นแหล่งข่าวลอยๆ นะครับคือถ้าเป็นจริงนั้น คนไทยต้องยิ่งสมเพชเวทนา ว่าเธอเป็นถึงนายกรัฐมนตรี นะครับไม่ใช่เด็กอนุบาลที่ยังจะต้องมีผู้ปกครอง แต่อย่างไรก็ตามนั้น ความเสียหายนะครับจากการทำหน้าที่การไปพูดเนี่ย นะครับการแปลเนี่ยนะครับเขาก็ระมัดระวัง นะครับเป็นมัทุรสวาจาแต่พอแปลฉบับจริงนั้น ก็จะเห็นว่ามันรุนแรง ในเรื่องจุดยืนของฝากฝั่งกัมพูชา นะครับเพราะฉะนั้นผมเองก็ยังเห็นว่า อย่างไรเธอก็อยู่เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปอีกไม่ได้ เพียงแต่ว่าเราจะไปคาดหวัง การแสดงสปิริตความรับผิดชอบ กับนักการเมืองไทยที่ตระบัดสัตย์หักหลังมาตลอดทางเนี่ยตั้งแต่หักหลังประชาชน นะครับหักหลังบรรดาพรรคร่วมนะครับที่จะตั้งรัฐบาลครั้งแรกตระบัดสัตย์ข้ามขั้วมาแล้ว ก็ฆ่ากันตลอดทาง สภาพการแบบนี้เนี่ยนะครับความจริงมันไปกันไม่ได้แล้ว นักการเมือง นะครับก็ยังอยากได้ตำแหน่งที่เพิ่มเข้ามา ทั้งที่ไปแก้ไขปัญหาอะไรของบ้านเมืองไม่ได้เห็นวี่แววอะไรเลย การแอคทีฟอะไรต่างๆมันไม่ได้สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจ แต่ว่านี่นะครับ ถึงไหนว่าบ้านเมืองมันเดินมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย นะครับคือหมายความว่าก็แข็งใจ ถ้าจะมีการเริ่มการจัดสัมพันธ์กันครั้งใหม่นั้น ก็ควรเนี่ยนะครับ จะจัดการปัญหาที่คนไทยได้รับผลกระทบทั้งหมด และที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่า ในส่วนของพี่น้องประชาชนที่เขาต้องการสำแดงพลังนั้น มันประหลาดนะ ที่คนในรัฐบาลเนี่ยนะครับแอบไปสั่งผู้ว่าราชการจังหวัดแบบไม่เป็นทางการนะ เพื่อจะสกัดผู้คนจังหวัดไหนให้มาจังหวัดนั้นผู้ว่าอาจจะต้องมีอันเป็นไปเนี่ย ผมว่าสถานการณ์แบบนี้มันอยู่ยากนะแล้วเนี่ยมันก็จวนเจียนจะพังกันเต็มทีอยู่แล้ว และความจริงเขาควรจะดูอารมณ์ของประชาชน นะครับ วันเศษๆเนี่ยคนบริจาคขนาดนี้ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าอารมณ์ของประชาชนที่เขาแสดงตัวเนี่ยมากมายนะครับนี่คือสิ่งที่เขาคาดไม่ถึง และถึงเวลาถ้าประชาชนยกระดับขึ้นมานะครับจากการเรียกร้องให้ลาออก และถ้าวันข้างหน้าเขาขับไล่จะว่าไง นะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามเนี่ยรัฐอย่าเป็นตัวเร่งสถานการณ์ ถ้ารัฐรักชาติบ้านเมืองจริงความจริงเรื่องเหล่านี้ต้องให้การสนับสนุนกันเสียด้วยซ้ำ ไม่ใช่ว่าทำตัวเนี่ยนะครับเป็นก้างขวางคอประชาชนในเรื่องการรัก ซึ่งดินแดนรักษาอธิปไตยของชาติ โอเคนะ